ฮัลโหล มาเด้อมื้อนี้นัดรวมแก๊ง โอเค โอเค แค่นี้ล่ะ
สิมู มีหยัง โอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกอีพ่อก่อน แค่นี้ล่ะ
ผู้ใดล่ะโทรมา
อัน
อย่าว่าเด้อเขาพาน ไปหาร่วมแก๊งกับเธอนี่
บ่แม่นอีพ่อเขาเจ้าสิพาไปซ้อมบอล
มาแล้วบอกเขา
อืม
ไปมาเขาไว้ไหม
สุรสเบิด
ฮะ มาเขาใช้ผงชูรสพร้อมบ่
เอ้าก็อีแม่บอกว่าเฮ็ดอิ
โอ้ยสะพอกหัวกูล้าน ไปหามาเขาไว้สักวันยังไป เดี๋ยวกูจะโทรไปถาม
เอาเสื้อผ้าก่อน
เป็นยังล่ะบัดนี้เรื่องยังไปในเสือ
อ๋อ อันไม่มีหยังดอกอีพ่อ
ว่าแม่นดอกมันเสือยังไปในเสือ สิไปหยัง
อ๋อ อันสิไปเตะบอลกับหมู่เดี๋ยวไปกันเด้อหมู่หมู่เปล่าเดี๋ยวหมู่สิพา โอ้ยเกือบแขนแตกไปแล้ว
โอ้ยคือมาสาแท้
โอ้ยพระเจ้าผ่าจนเป็นตะคริวบอลแล้ว
อหย่างน่ะ
โอ
อุ้
้
ย
ย
เลิศ อุ้ยเสือ
แหลดโอ้ยเลิศ
นี่ เลิศดู
เนาะ แต่ว่าแก๊งเฮาน่ะต้องมีความสามารถเต้นได้ร้องเพลงได้ แล้วเธอมีความสามารถหยังบ่
มีค่ะ
อะไร
แต่งหน้า
แต่งเลย
เดี๋ยวฉันจะแต่งมาให้เบิงแป๊บเดียว
เออ
ปอ
มาแล้ว
ลองแต่งดูสิงามอยู่บ่
งาม
บ่งามก็บ่เอาเข่าเด้อ
แมน
โอ้อุ๊ยโอ้อันใหม่ตอนนี้
แมนเราจะซื้อมาแต่ภาษา
บ่แม่นพ่อเธอซื้อให้บ่
บ่แมนเฮาเก็บเงินซื้อเอง
หรอ
แต่งเลย
แม่ฉันสนับสนุนเบิ่งแหน่ซื้อให้ตั้งหลาย
เหมือนกัน ชินชินมานี่
มีหยัง
แต่งหน้านำบ่
บ่
คือบ่แต่งสวยแท้
โอ้แม่กระเทยเนาะ แม่กระเทยหัวโปกที่เทื่อเนี่ย
ว้าวคือเนาะ
เราคือแท้
อุ้ยเป็นไดฉันแต่งงานบ่
ว้าว งามมากเลย อุ้ยบ่เคยเห็นผู้ใดแต่งงามปานนี้เลย
เลย เสร็จแล้วจ้า
รถสวยคือมีเงินซื้อ
โอ๊ย สว
สวยมาก
ย
Thank you.
มึงมาแต่งกี่ลายเนาะ
สวยสวย
สวยคักเนาะ
เออ สวยแฮง
มากเพื่อน ถ้าแต่งแบบนี้ เขาร่วมแก๊งได้บ่
ได
ได้
้
ดีละบอสิเป็นกระเทยเนี่ย
ดีแล
ดีแล้้ว
ว
มันก็เป็นกัน
เธอบ่เป็นกับยาแล้วเนาะ
เออ เธอบ่เป็นกระยาน
เออ บ่เป็นหรอก
บ่อยากสวยกับสาว
เทยอะเนี่ย มึงเธอแต่งหน้าไปทุกทีทุเรียน ทุเรศอีหลี
เหละยังไม่ได้หนาจืด
เออ สวยก็เธออี
หนาสวย
ดอกสิวเต็มหน้านี่
ห่อนเนาะ
ผู้บ่าวเธอแท้เป็นแต่ได้มาสมัครเป็นผู้บ่าว กับแก่งนางฟ้าบอ
หืม บ่เป็นเพิ่นบักอวดบักหนูตอนบักสั่งน่ะ
มาแล้วเพื่อน
ไปใส่มา
ไปเข้าห้องน้ำ อุ้ย ทักที่ปวดขานิดหน่อย อุ้ยคือไม่ขืนยากแท้
การเป็นกระเทยนี่ก็ดีเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนได้มาหาหลอกสาวผู้บ่าว
โอเค สวยให้แต่เธอน่ะ
เสื้อจนหมามาอยากแดกเลยแหละ
เออ สวยสุกี้ก็อยากกินเลย ยังไม่หนังดอก ยังไม่ยกล้ออยู่นี่ไปไปไปหน้ากับบลอน่ะอ้วนๆน่ะ
ฟังก็สูงนะ สุขีไล่หลวง อุ้ยบักเตาหลันปีบักมึงผสมพันธุ์หนีแน่ เหม็นกุย
ปักซ่า หมา
บักไม่อาบน้ำ
ไปไป
อุ้ยอย่ามาไก่อยู่นะ
เธอสุขฉันมาทำไม
นี่หนอบอ
สิฟ้าไปสอบไปเอาเงินกัน
ขนาดข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยยังบ่อยากเบิ่งซุมกะเทยพวกนี้เลย โอ๊ยแล้วเป็นหยังวะ คือเกิดมาอยากเป็นกะเทยพู้น หาแต่งหน้าทาปาก กะเทยหัวโปกนำซุมนี่แหมบ่มีเวียกบ่มีงาน
โอ้ย ซุมเด็กน้อยซุมนี่มาหาเว้าซุมเฮาเนาะ เป็นกะเทยมันผิดไผเนาะ
สิบสองปีต่อมา
สวัสดี
ฉันว่านะเธอตอนเด็กๆแต่งหน้า ไม่ได้เรื่องเลย ไปกรุงเทพแต่งหน้ามา มาเดี๋ยวฉันแต่งให้นะ
โอเค
โอเค โอ้ยเครื่องสำอางเยอะจังเลยอ่ะ ฉันมีสามชิ้นเลยนะ
ฉันก็มีนะ
แต่เขาจะเป็น beauty blogger
อันนี้ฉันก็มีนะเธอ เหมือนเธอมากเลย
โอ้สวยมากเลย
โอ้ย
โอ้สวยมาก
กระจกหน่อย อุ้ย
สวยไหม
รอสอุ้ยมีรอยจิกด้วย
โอ้ หน่อยสิ
ทาแป้ง
โอ้แต่งสวยจังเลยนะ
โอ้ย แต่งสวยจังเลย
สมกับไปเรียนกรุงเทพมา
ใช่ ไม่อยากไปจังเลยอ่ะ
วันนี้สวยเลยเนาะ
เธอแต่งสวยอย่างนี้มาเข้าร่วมแก๊งกับเราไหม
เธอแต่งสวยขนาดนี้ มาเข้าร่วมแก๊ง เราไหม
อ๋อไม่เป็นไร อืมเออช่วยฉันเข้าได้นะฉันเป็นงานแต่งหน้า ช่วงนี้ฉันตกเรียนอยู่
อ๋อ ได้สิ
อืม
ฉันแต่ง
นี่เธอ สอนฉันแต่งได้ไหม
ได้สิ
เพราะว่าฉันแต่งหน้าไม่เป็นเลย
โอเคฉันจะสอนให้ ก็ สอน
เขาก็จะเห็นเอง
โอเคโอเค
มาดูสิ
อืม
มาสิมา
มาสิ
ค่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวฉันใส่ผมปลอมให้นะ
กูละเงิดเนาะแต่กี้ สูก็บ่อยากเป็นกะเทย สูเป็น ผู้ชายอยู่กะ ใหญ่ขึ้นมาสูต้องเป็นเป็นกระเทยเนาะ อุ๊ยเดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
อะไร
อุ๊ย สูฉันอยากเต้นเพลงนี้ปล่อยฝ่ายว่าอะไรพอสวยมาก
อะไรหรอ
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย
โอ้ยตายแล้ว
ดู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 
เต้นเลยเฮา เธอเป็นตายกันนะ
ไผ่นี่สุดเหลือ ปาพวกเขาไปหาแป้งล่างไปเต้นกัน
ไป
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะตามเถอะไว้กะตามเถอะไว้ปากคน ระสิ่งอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทา บ่สนดอกนะคะ ไผสิเว้าคือไผสิว่าก็สร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยมันผิด
ขอบคุณหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับละครสั้นวันนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ